แล้วก็วันนี้นะคะจะมีเทคนิคการทำงานเบื้องต้นนะคะสำหรับงานปักตุ๊กตานะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะจะปักตุ๊กตาแมวนะคะ เวลาวาดเนี่ยเราจะใช้ปากกาลบลมร้อนนะคะ ทำจุด center ขึ้นมานะคะ เพื่อทำเป็นตัวจมูกของน้องนะคะ จากนั้นนะคะก็วาดเป็นเส้นโค้งนะคะ ทำเป็นตาค่ะ นี้เส้นเราจะทำเป็นแค่ guideline นะคะ ส่วนการปักนะคะก็สามารถที่จะเริ่มปักนะคะ จากการที่เราใช้นะคะ ไหมนะคะ สีดำนะคะ อันนี้คือใช้เป็น2เส้นย่อยนะคะ แทงนะคะ ทะลุมาตรงบริเวณจมูกนะคะ ของตัวตุ๊กตาค่ะ ตรงจมูกเนี่ยเราจะปักเป็นเส้นทึบธรรมดานะคะ ใครถนัดที่จะปักเป็นแนวขวางนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนในคลิปเลยนะคะ บางครั้งเก่งก็จะปักเป็นแนวตั้งนะคะ ถ้าเกิดแนวตั้งจมูกแมวที่ได้เนี่ย ส่วนมากก็จะออกมาประมาณสามเหลี่ยมหัวกลับนะคะ แต่ถ้าเกิดปักแนวขวางเนี่ย จมูกที่ได้ก็จะออกมาเป็นวงรีค่ะ พอเราปักจมูกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ โยงเข็มนะคะ แทงปลายเข็มขึ้นมาตรงบริเวณหัวตานะคะ จากนั้นนะคะก็ปักเดินเส้นธรรมดาเลยค่ะ เป็นด้นถอยหลังธรรมดาก็ได้นะคะ นี้ปักเป็นเส้นได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็แทงเข็มนะคะ โผล่มาตรงบริเวณประมาณตรงแก้มนะคะ ตรงนี้เราจะทำเป็นหนวดของน้องนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะทำปักเป็นเส้นตรงธรรมดาค่ะ ตรงนี้ก็ความยาวนะคะ ประมาณสัก 5 มิลก็ได้นะคะ แล้วก็ปักตรงปากต่อเลยนะคะ เพื่อความกระชับนะคะของคลิปนะคะ เดี๋ยวเก่งจะ ปักตรงนี้นะคะ ต่อให้เต็มเส้นที่เราล่างเอาไว้นะคะ คือทั้งสองด้านเนี่ยคือให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จากนั้นเราจะมาปักบริเวณหูกับแก้มค่ะ พอเราปักตานะคะจมูกปากแล้วก็หนวดเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาปักต่อที่หูนะคะ อันนี้เราจะใช้ไหมสีชมพูนะคะ2เส้นย่อยค่ะ ปักทึบนะคะ ทะแยงเส้นไปเรื่อยๆนะคะ ปักนะคะจนเต็มบริเวณนะคะ ของเส้นที่เราร่างเอาไว้นะคะจากนั้นก็โยงมาที่แก้มนะคะ แก้มนี่ก็จะปักเป็นวงกลมหรือวงรีก็ได้นะคะ ประมาณสัก 4-5 ครั้งนะคะ ค่อยๆดึงใหม่นะคะ จากจุดนี้ก็โยงมาที่แก้มอีกข้างหนึ่งแล้วก็ตรงหูได้เลยนะคะ พอเราปักทึบนะคะเต็มบริเวณแล้วเนี่ยเราก็แทงทะลุออกตรงด้านหลังได้เลยนะคะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะตัดไหมนะคะ แล้วก็เอามือบี้นิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราได้ หน้าของน้องแมวแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะ นำตุ๊กตานะคะมาปักตกแต่งนะคะเป็นดอกไม้นะคะเป็นลายที่เราชอบนะคะอาจจะเติมผีเสื้อนะคะเพื่อสีสันของตัวงานนะคะ หรือจะทำเป็นผึ้งก็ได้นะคะแล้วก็ทำเส้นทางการบินนะคะปักเป็นเส้นปะธรรมดานะคะ แบบนี้ค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ